Hello everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษเบื้องต้น สาม นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มเติมเรื่อง Happy Activities กันนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็จะมีทบทวนคำศัพท์ แล้วก็มาดูกันว่าทำไมถึงต้องเติม ing ลงไปนะคะ โอเค ดูเลยคำนี้คือ playing football playing football แปลว่าเล่นฟุตบอลนะคะ singing songs singing songs ร้องเพลงนะคะ jogging jogging แปลว่าวิ่งออกกำลังกายแบบเหยาะๆนะคะ watching T V watching T V ดูทีวีนะคะ Feeding pets feeding pets ก็คือให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ Going shopping going shopping ไปเดินซื้อของนะคะ Reading books reading books อ่านหนังสือ ต่อไป swimming swimming แปลว่าว่ายน้ำนะคะ คำนี้อ่านว่า watering plants watering plants แปลว่ารดน้ำต้นไม้นะคะ คำนี้คือ listening to songs listening to song แปลว่าฟังเพลงนะคะ ไปคำนี้ก็คือ cooking cooking แปลว่าทำอาหารนะคะ มาดูกันต่อในส่วนนี้ดีกว่านะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีในแบบฝึกหัดนะคะ What are you doing? What are you doing? แปลว่า นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่นะคะ นักเรียนก็ต้องตอบแบบนี้นะคะ I'm watching T V I'm watching T V เห็นไหมคะคำศัพท์ นี่เติม ing เพราะว่าเรากำลังทำในสิ่งนี้อยู่หรือกำลังดูทีวีอยู่แบบนี้นะคะ I'm watching T V มาดูอีกตัวอย่างนะคะ สมมุติเป็นแบบว่างเปล่าแบบนี้นักเรียนต้องตอบว่าอะไรคะ นักเรียนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ใช่ค่ะกำลังฟังเพลง ฟังเพลงภาษาอังกฤษ คือ listening to song นักเรียนก็ต้องตอบว่า am listening to songs am listening to songs นะคะมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ สมมุติว่าครูถามเขาว่า What are you doing? What are you doing? นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่เหรอ นักเรียนก็ต้องตอบว่า am am อะไรคะ reading books นะคะ am reading books นะคะถูกต้อง ในนี้อย่าลืมนะคะ ไปทบทวนแบบฝึกหัด โอเค ในแบบฝึกหัดก็จะมีแบบนี้นะคะ ข้อแบบนี้ให้นักเรียนทำทบทวนไปให้มากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ